เปียกใจเย็นเปียก
กูด่ามึง
พี่เปียกพี่เปียกใจเย็นไม่เอาไม่เอาเปียกไม่เอา
โปโปโปเหี้ยไม่ต้องด่ากูสักกูด่ามึงไอ้เหี้ยไอ้ควายที่กระจอก
สวยสวยสวยไอ้บุญละไอ้บุญละเฮ้ย
นั่งด่ากูไอ้ควายที่เหลือตกควายเลยข้างนอกกูได้ไอ้เหี้ย
สวยตามเลย
เหี้ยเสี่ยวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เย็นเย็น
ใจเย็นเปียกพอเพื่อนพอพอพอเพื่อน
นั่งบูลลี่พ่อมึงไอ้ลูกกะหรี่
ฮะฮะ ไอ้บุญละ
ต่อได้นะไอ้สัตว์
ไอ้บุญละ
นี่แหละค่ะ หนูทำอะไรเนี่ย กินแล้ว
เฮ้ยไอ้บุญล้อมันไอ้บุญล้ออยู่ลาดกลางเนี่ยมันมีเรื่องกับดูไบบอยแหละน้อง มันมีพ่อมันมีลูกกะหรี่มาแล้วเนี่ย
เอ้ยพี่ไม่ต้องพี่จะพูดจำเหี้ยอะไรล่ะ
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
ถอดรองเท้าด่วนเลย
กูพูดให้มึงฟังไงเผื่อมึงไม่ได้ยิน
รู้แล้วไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดตาม
อ๋อโอเคโอเคน้อง
พี่ไม่ต้องไปแหลมไม่ต้องไปอะไรนะไม่ต้องไปใส่ไฟเพิ่มมานะ
เออรู้อยู่กูรู้ความอยู่อันนี้มันน่าจะ อารมณ์ชีวิตจริงนะเนี่ยกูว่า เกิดอะไรขึ้นกับคนไทยในสมัยนี้วะแม่งหมดหน้าหนาวแล้วเว้ยน้องอากาศเริ่มร้อนแล้ว
พี่เลวินมาตรงนี้พี่เลวินมานี่มานี่มันเอากันหนักจัดเลยพี่วิ่งมา
พอกล้ากล้ากูขอกล้าพอ
ไม่มึงอะไรมึงอะไร
ไม่พอ
เข้มเหรอเข้มเหรอไอ้สัตว์
เหี้ยอะไรไม่มึง
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรมึงอะเหี้ยอะไร
ไม่กูด่ามึงยังกูด่ามึงยังเมื่อกี้กูด่ามึงยังกูด่ามึงยัง
ด่าพ่อกูขับ
แล้วกูด่ามึงเปล่าแล้วกูด่ามึงเปล่าสัตว์กูด่ามึงเปล่า
เปียก
ไม่แล้วกูด่ามึงเปล่ากูด่ามึงเปล่ากูถามเลยกูด่ามึงเปล่าไอ้สัตว์
ขึ้นรถเปียกขึ้นรถเพื่อน
รู้เปล่า
กูด่ามึงเปล่ากูด่ามึงเปล่ากูถามเลยกูด่ามึงเปล่า
ขับรถมาด่ากู
ไม่แล้วคือมึงลุมด่ากูเนี่ยนะ
ก็ใช่ไงก็ใช่ไงก็มึงด่า
แล้วกูด่ามึงหรือเปล่ากูด่ามึงหรือเปล่ากูถามมึงเลยกูด่ามึงหรือเปล่า
กูไม่รู้หรอกนะว่ามึงด่ากูหรือเปล่า
เออไอ้สัตว์เดี๋ยวกูตีดิเด็กเหี้ย
ใครกูไม่ใช่เด็กเหี้ย
กล้าพอกล้ากล้าพอกล้า เลยกล้าพอกล้าพอกล้าพอเพื่อน
มึงอยากที่นั่งดี
พอ
ไอ้สัตว์กูมันทักได้ดีนะไอ้เหี้ย
ทักดีเหรอขับมาด่าพ่อ
กล้า
แล้วกูด่าเปล่าแล้วกูด่าเปล่ากูด่าเปล่ากูถามกูด่าเปล่า
กล้าเปียก
กูด่าเปล่าใช่กูด่ามึงเปล่า
เปียกพอเพื่อนเปียก
ถ้ากูด่ามึงนี่กูยอมเลยเว้ยกูไม่ด่ามึงเลยสัตว์
เปียกพอขอโทษเพื่อนขอโทษ
กูเจอแกมึงกูทักได้ดีไอ้เหี้ยในหัวขาวกูทักได้ดีไอ้สัตว์
เปียกไม่เป็นไรเปียกไม่
มันนั่งเก่าไอ้สัตว์รู้ว่าหัวเมืองไอ้ควาย
ใจเย็น
ผมมาว่าพวกมึงอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นไป
ขึ้นรถเพื่อนเปียกขึ้นรถ เพื่อน บุญล้อโอ้โหบุญล้อกูเอาอีกแล้ว
สัตว์เอ้ยอากาศแม่งร้อนสัตว์เลยเหี้ย
อยากดูคลิปหวังไหม
ขึ้นรถด่วนเลย เดี๋ยวกูไปเคลียร์กับไอ้ ใจเปียกเปียกขึ้นหน่อยเปียกขึ้นหน่อยเพื่อนใจ
เสียเลยเฮีย จากขโมยสักหน่อยสัตว์ไม่ได้มานั่งขึมไอ้เฮีย
เอ้ยมึงลงให้คนหนึ่งดิ
พอแล้วเปียกพอแล้วเปียกเพื่อนพอแล้วเพื่อน
คนนี้
ยอมแล้วเรายอมนายเรารักนายเพื่อนพอแล้ว
ไหนพี่คนไหน
มึงมากันเร็วนะไอ้พวกเสื้อดำนี่กูว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนี่มึงมากันเร็วเนาะ
ยืนฟังอะไรวะไอ้สีดำเฮ้ยบุลล็อกมาปะ บุลล็อกมาเนี่ย
ได้ไอ้บุญหมดนี่ก็อีกตัวนะไอ้บุญหมดดิ
เอ้ยเพื่อนกูขึ้นดิไอ้สัตว์เอ้าใครเนี่ยใครขึ้นเนี่ย
อีกคนนึงแทงดิ ใครอะอยู่บนรถอะพี่บุ๊กก่อนหรือใครนะ
กูจะเอา นานๆทีบุลล็อกกูมาให้บุล
ใครไอ้พี่วิลลี่คน
สีดำ
ใครพี่ไปฟังมันมันอะตอนเนี้ย
เออฟังอยู่ฟังไม่ได้เหรอ
ไม่ต้องพูดส้นตีนที่อะไรสักอย่างเลยนะเดี๋ยวหาว่าเราพาดพิงควยอะไรอีก
เออกูไม่ได้พูดแต่ไอ้ส้นตีนบุญหมดนี่มันเปี่ยมเลี่ยมกูนะ
โหลไม่ต้องพูดเลยพี่เขาด่าแทนหมดเลยนะ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
สวยปั้นสวย
พี่เนี่ยพี่ตุลผมอยากเต็มบบแบบนี้ได้ไหมเนี่ย
เอาได้ปลดล็อกดิเดี๋ยวปลดโซ่ให้เอาไหม มึงอยากโดนใบแดงแบบกูป่ะ
ปลด limit buff โอ้โหปลด limit buff
ก็น่าจะวันแม่
เออนะ
เขาปลด limit buff นี่นึกว่าเข้าไปอยู่ในทอล์กเลยนะ
แม่งเต็มบบจัดเลยอ่ะ พี่ตุลคนเดิมเลยพี่คนมีปัญหา
ใช่ไม่พอ ก็ด่าเลยให้โดนใบแดงแบบกูอ่ะ
เออแล้วกูก็ไม่เล่นละกูไม่อยากเล่นละกูจะด่ามันละแต่ตีกันครั้งหน้าเดี๋ยวกูด่าเลย
ก็เราได้พักไงตั้งกี่เดือนนะมึงอยากพักไหมล่ะ
เออ แค่นั้น
เจอกันอีกทีนะสิงหานั่นน่ะ
เออกูทนมาเยอะแล้วพี่วิลลี่ผมทนมาเยอะแล้วผมขอแล้วกันนะพี่นะ
รออะไรอ่ะมึงจะไปปลดปล่อยเหมือนในบุ๊กหรอมันไปอีกที่นึงมันไปปลดปล่อยเลยนะ
เอาฟังนะคือผมจะด่าพ่อมาเลยแหละ
ตลอด
อย่าเลยเมโทมันทำให้เราดูไม่ดีเว้ย
สวยสวยสวย
เก็บไม่พี่สุดเก็บไว้นานตั้งแต่21เซตเราแล้วเว้ย
ตามสาย
แบบพี่วิลลี่ผมแบบหัวเสียจัดเลยเว้ยคือแบบว่า
เช็คเอพีเอสเว้ย
ตอนแรกมันก็แบบไอ้นี่ปกติใช่ไหม แล้วคือผมไม่เข้าใจว่า
อะไรเนี่ยมึงมีภูมิหลังเหรอ
บางคนเออมันมีภูมิหลังกับพวกนี้เว้ยผมไม่อยากผมไม่โอ้โห
ใจน้องเล่นเกมเล่น
ไม่คือเอาง่ายๆคือผมว่าไม่ ผมมางงว่าแล้วมันจะมาเล้าผมทำไมในเมื่อผมก็ไม่ได้อะไรกับมันเข้าใจไหมก็คือก็ตอนแรกก็เป็นเพื่อนกันปกติแหละแต่แม่งอยู่ดีมันก็มาเล้าผมไง
ผมก็โดนเขาด่าแรงมาเหมือนกันนะก่อนอยู่
พี่วิลลี่ปิดเสียงอะผมเล่าให้ฟังพี่จะฟังไหมล่ะ
เออเดี๋ยว
ปิดเสียงแป๊บเดียวได้
ค่อยเล่าเดี๋ยวค่อยเล่า
โอเค
แต่เมื่อกี้อลิเก่ากูนะตั้งแต่สมัยปีที่แล้วอ่ะไอ้บุญล้อที่มันยืนด่าเมื่อกี้
พี่ น้องไปทำอะไรพี่ก็อย่าแบบปากไวกันนะผมขอเหอะนะ
เอออย่าเพิ่ง
พี่โดก็ขอมา
หลังเดือนนี้เดี๋ยว
ได้
เราเคลียร์อะไรให้พร้อมอ่ะเรา
ก็จิตวิทยาไปก่อนเราก็เงียบไว้ก่อนเรานิ่งนิ่งชนะไว้เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมพี่
เนี่ยไอ้นี่ไอ้เหมือนเนี่ยไอ้ส้นตีนนี่ด่าแม่งเลยฮัลโหลไอ้ส้นตีน
ได้พี่วิลลี่
ฮัลโหลบัดดี้มานี่ดิ
เฮ้ยไม่ใช่เอ้ยไม่
ทีเดี๋ยวผมต้องไปขายไก่เดี๋ยวผมขายไก่ต้มน้ำปลาเดี๋ยวพี่เอ้ย
พี่เหรอพี่
กูนึกว่าดูไบบอยค่ะโหลขอโทษนะครับนึกว่าพวกอีหลาน <laughs> พวกอีหลานบอย แต่กูบอกจริงๆนะแก๊งมันไม่เหมือนพวกดูไบบอยมหาเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ยเป็นพวก อีหลานบอยอ่ะ พวกแบบ ผู้ก่อการร้ายบอยอ่ะไม่ใช่มหาเศรษฐีชั้นผู้ดีอะไรเลยนะ
สวย
รถเป็นไรนี่มันรถเป็นไรมันต้องสตาร์ททุกครั้งเลยเนี่ย
ได้พี่บิลลี่ อันมึงด่าอะไรก็ได้แต่ขออยู่ในวอลแล้วก็โวกระซิบแค่นั้นแหละจบ
เดี๋ยวกูด่าพ่อมันด้วยแหละ
เอาไอ้
ถ้ามันหูผึ่งถ้ามันหูผึ่งแสดงว่ามันรู้จักเรา
เฮียถ้าผมกลับมาช่วงวันที่10อ่ะเฮียจะรอผมปะ
โอ้โหพี่เลวินนานไป
ไปไหนอะเจ
พี่ไปไหนอะพี่ชาย
ธุระ
จะไปตจวใช่
ถ้าใคร
พี่ก็กลับมาวันที่7
อยากระบายอยากที่อะไรมึงด่าในวอลดิเดี๋ยวกูนั่งรับ
ฟังกลันก่อนเลยสู้ๆเดี๋ยวเชียร์นะเดี๋ยวดูเชียร์
โอเคไหมอันนี้พี่โทรฝากบอกมานะ
โอเคครับ
ไม่ตัดสิน
2อะไร สวยเซนเซนเอเซนแม่งนั่งตัด Photoshop อยู่เนี่ยโอเล่ไม่มีฟังเพื่อน
ไม่เอาให้
แล้วมันก็ไม่มีงัดแล้วเนาะตู้ไฟตู้หาตู้เหวอะไรก็ไม่ให้กูมางัดแล้วเนาะปล่อยกู
อีก5 นาทีอีก5 นาที
โถเอ้ยมันก็พูดไปเรื่อย
ไปใต้ดินไหมพี่เดี๋ยวคนเราไม่พอ
เนี่ยส้นตีนเนี่ยด่าแม่งว่ะ โหลไอ้แย่นี่หัวงอกนะแม่งเหมือนพวกแก่อะแก่แล้วยังมานั่งอยู่กูเล่นแก๊งอะไอ้หัวงอกไอ้แก่หัวก็สีขาวโดนกูด่าดิไอ้น้อง ไม่ใช่น้องไอ้แก่
ใต้ดินไหมพี่วิว
ฮัลโหลเมื่อกี้ไมค์กูหลุดปะ
ไม่
โอเค
พี่ไปด่าพ่อเหรอ
ไม่พี่
ไม่พี่บิลลี่ไม่ด่าหรอกผมด่าเองนั่นแหละ
เอาใช่เหรอเมื่อกี้มึงก็นั่งด่าเหรอ
ไม่ได้ด่าพี่
เอาเหรอ
คืออะไรพี่วิลลี่เอาแม่งหน่อยว่ะปะไปแม่งหน่อยวะ
ฮัลโหลใต้ดินเต็มเลยเว้ยน้อง
ใต้ดิน
คนตีนเต็ม
ไม่ใช่เนี่ย